สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับสำหรับในคลิปนี้เนี่ยเราจะมาพูดคุยในประเด็นสงสัยของจ้างเหมาบริการนะครับ ซึ่งประเด็นที่ยังมีการพูดคุยและสอบถามกันค่อนข้างเยอะนะครับ ก็คือในเรื่องของการลา การลาของจ้างเหมาบริการเนี่ย จะพิจารณาอย่างไร นะครับ สำหรับการลาเนี่ยนะครับของจ้างเหมาบริการหรือที่เราเรียกว่าพนักงานจ้างเหมานะครับขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยคนที่จะพิจารณาก็คือคณะกรรมการตรวจรับนะครับ ซึ่งผู้ตรวจรับตามมาตราหนึ่งร้อย และหัวหน้าหน่วยงานของรัฐนะครับถ้าเป็นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นก็คือท่านนายก องค์การบริหารส่วนตำบลท่านนายกเทศมนเทศมนตรีนะครับซึ่งเป็นผู้ว่าจ้าง เพราะฉะนั้นนะครับ คนที่จะพิจารณาในเรื่องของการลาก็คือคณะกรรมการตรวจรับ ตามมาตราหนึ่งร้อยนะครับและ หัวหน้าส่วนราชการก็คือท่านนายกนั่นเองซึ่งเป็นผู้ว่าจ้างนะครับโดยหลักการพิจารณาเนี่ย หนึ่งนะครับให้ดูข้อกำหนดในสัญญา ถ้าสัญญากำหนดเอาไว้ให้หาคนมาทำแทนเนี่ย ถ้าข้อกำหนดในลักษณะนี้นะครับ ถ้ามีคนมาทำแทนก็ไม่จำเป็นต้องหักหรือปรับนะครับสามารถที่จะงดหรือลดค่าปรับได้นั่นเอง นะครับนี่คือกรณีที่หนึ่งนะครับการหาคนมาทำทำงานแทนนะครับ กรณีที่สองเนี่ยก็ให้ดูในข้อกำหนดในสัญญานะครับว่ากำหนดเอาไว้ว่า ให้บอกกล่าวล่วงหน้าเป็นเวลาอย่างน้อยหนึ่งวันต่อผู้ว่าจ้างหรือผู้แทน ซึ่งไม่ก่อให้เกิดความเสียหายต่อรัฐ นะครับกรณีดังกล่าวนี้นะครับเป็นดุลพินิจของคณะกรรมการหรือผู้ตรวจรับพัสดุที่จะต้องรายงานไปยังท่านนายก หรือหัวหน้าส่วนราชการโดยสามารถที่จะงดหรือลดค่าปรับได้นะครับ ต่อมา กรณีที่สามเนี่ย ก็คือดูข้อกำหนดในสัญญา นะครับถ้าดูข้อกำหนดแล้วไม่ได้เป็นอย่างอื่นเนี่ยก็ให้คณะกรรมการตรวจรับหรือผู้ตรวจรับพัสดุดำเนินการตามสัญญาอย่างเคร่งครัด นะครับ หรือในกรณีที่สี่เนี่ยเป็นกรณีพิเศษนะครับเกี่ยวกับการจ้างเหมาบริการที่ติดโควิด แล้วปรากฏว่าโดนสั่งพักรักษาตัว ถ้ากรณีนี้นะครับก็ให้จ้างเหมาบริการรายงานต่อผู้ว่าจ้าง โดยจะต้องอ้างอิงหลักฐานนะครับว่าป่วยโควิดเนี่ยเป็นหลักฐานจากหน่วยงานของรัฐที่สั่งให้ กักตัวเช่นเจ้าหน้าที่สาธารณสุข โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล โรงโรงพยาบาลสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดหรืออำเภอเป็นต้นนะครับ แล้วคณะกรรมการตรวจรับหรือผู้ตรวจรับพัสดุสามารถที่จะบริหารสัญญา โดยใช้หนังสือสั่งการวหนึ่งเจ็ดหนึ่งและวหกเก้าหกเพื่อพิจารณางดลดค่าปรับได้นะครับเนื่องจากว่าโรคโควิดเป็นโรคระบาดโรคติดต่อและเกิดจากเหตุสุดวิสัยตามพระราชบัญญัติมาตราหนึ่งร้อยสองที่ไม่สามารถจะคาดจะคาดการได้จึงเป็นเหตุให้สามารถที่จะงดและลดค่าปรับได้ นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยในหลักการแล้วนะครับ ก็เป็นเรื่องของการบริหารสัญญาทั้งสิ้นนะครับเพราะเป็นข้อกำหนดในสัญญาที่ทั้งสองฝ่ายเนี่ยสามารถที่จะตกลงร่วมกันได้ดังนั้นเรื่องดุลพินิจก็เป็นส่วนสำคัญที่จะนำมา เกี่ยวข้องในเรื่องของการหยุดงานว่าทำได้ทำให้เกิดความเสียหายต่อหน่วยงานของรัฐ และหากไม่ได้กำหนดเอาไว้ในสัญญาเป็นอย่างอื่นก็สามารถพิจารณาได้ตามหลักเกณฑ์ดังกล่าว นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่ผู้ตรวจรับพัสดุหรือคณะกรรมการตรวจรับพัสดุจะต้องทำก็คือหนึ่งเนี่ยจะต้องดูสัญญาเอกสารซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของสัญญาต่างๆนะครับเช่นร่าง ที โอ อาร์ นะครับดูข้อสั่งการของหนังสือวเจ็ดหนึ่งเจ็ด อ่าหนึ่งเจ็ดหนึ่ง นะครับหนังสือวหกเก้าสาม ดูตามระเบียบกระทรวงการคลังว่าด้วยการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุภาครัฐ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ข้อ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า นะครับดูหนังสือสั่งการกระทรวงมหาดไทยวสี่ศูนย์สี่สี่ลงวันที่สิบกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของการลาของจ้างเหมาบริการเนี่ยนะครับก็เป็นเรื่องของการบริหารสัญญาเป็นการพิจารณาของคณะกรรมการตรวจรับ พัสดุ หรือผู้ตรวจรับพัสดุ เป็นการพิจารณาของหัวหน้าหน่วยงานของรัฐ นะครับท้องถิ่นก็ได้แก่ท่านนายก นั่นเองนะครับ